วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็น one touch quick scan ก็คือเขาจะสแกนความถี่แบบอัตโนมัติให้เรา สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับ ผมมง Audiocity ครับ
โอเคครับพี่มงวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นชุดไมค์ลอยกันบ้าง
ครับ วันนี้เป็นยี่ห้อ Shure
อืมแบรนด์ Shure เลย
นะครับ อ่าเป็นรุ่นในซีรีส์ของตระกูล BLX นะครับ ซึ่งไมค์ลอยรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้น
อืม
อ่าคล้ายๆกับตัว SVX เหมือนกันนะครับพอขยับขึ้นมาเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ เหมือนขยับขึ้นมาอีก
นะครับ
step หนึ่งอ่าครับ
step หนึ่งใช่ แล้วก็ตัวไมค์ลอยรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีอยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกัน มีทั้งหนีบปกเสื้อนะครับ
ครับ
มีหลายแบบเลยแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงในตัวตัวเริ่มต้นของรุ่นนี้นะครับ
อ๋อ อืม เป็นตัวแบบไมค์ถือนั่นเองครับ
ไมค์ถือนะครับเป็นไมค์ถือคู่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเรานิยมใช้ไมค์ถือคู่กันเยอะ
อืม
ไม่ว่าจะร้อง Karaoke หรือว่าทำงาน เอ็ม ซี เอ็มซี
อ่าใช่
ถือคนนึง อีกคนนึงให้กับผู้ที่โต้ตอบกับ เอ็ม ซี อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
เลยจะถูกนิยมมากกว่า
อืม
ถามว่าทำไมต้องเอารุ่นนี้มา เพราะว่ามันมีเสียงจากลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามมาบอกว่าเนี่ยผมชอบไมค์ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มากเลย แต่ด้วย เอสเอ็ม
อืม
ห้าสิบแปด มันเป็นไมค์ในตำนานของ Shure เนาะ
ครับ
แล้วก็คนจะจำจากเป็นไมค์สายมาตลอด
อ่าใช่
ทีนี้เขาบอก เอส เอ็ม ห้าสิบแปด แบบเป็นไมค์ลอยอ่ะมีรุ่นไหนบ้าง นี่คือเหตุผลที่เราวันนี้เราเอารุ่นนี้ลงมา เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่เอา เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มาทำเป็นไมค์ลอยรุ่นแรกของ Shure คือขยับขึ้นมาเพราะ
อืม
SVX หลายคนทราบจะไม่มี เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จะเป็น พี จี ยี่สิบแปด พี จี ห้าสิบแปด
ครับ
BLX เป็นรุ่นแรกที่จะขยับเอา เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มาทำเป็นไมค์ลอย
ถูกต้องเลยก็คือชื่อรุ่นเต็มๆของเขาก็คือ
นะครับ
Shure BLX สองแปดแปด เอ
ใช่ครับแล้วก็
ทับเอส เอ็ม ห้าแปด คือในชื่อรุ่นนี้เขาก็บอกไว้เลยว่าคือใช้หัวของ เอส เอ็ม ห้าแปด นะ
ใช่ถูกต้องครับ
อ่า
เป็นรุ่นรุ่นที่แบบเริ่มเอา เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มาแล้วจาก พี จี ห้าสิบแปด มาตลอดเลยแต่ก่อนคนที่ว่าจะคุ้นกับ
อืม
SVX มาหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอขยับเป็น
ครับ อืม
BLX มาก็จะเจอ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ได้จากตัวนี้นะครับ
อืม โอเค แล้วในกล่องเราจะได้อะไรบ้างครับ อุปกรณ์
ก็อันดับแรกเลยไมค์นะครับสองตัวอย่างนี้ก็คือเป็นตัวส่งนะครับแล้วก็เป็น
อืม คู่เลย ครับผม
receiver นะครับหนึ่งตัวตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวยาวหน่อยนะครับ ก็คือสามารถใส่เข้าไปใน rack ได้ แต่มันไม่มีตัวยึดเนาะคนเราจะต้องมีฐานนิดนึงในเวลาเข้ายึด
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
rack นะครับ แล้วก็จะมีคอจับไมค์มาให้ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราซื้อไมค์จะต้องมีคอจับไมค์แถมมาให้
ครับ
เพราะว่าไมค์แต่ละประเภทเนี่ยขนาดจะไม่เท่ากัน
อ่า ถูกต้อง
นะครับ เป็นเรื่องที่ต้องมีมาให้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นี้ครับสำหรับต่อจากตัว
ครับ
receiver เพื่อจ่ายไฟให้ แล้วคู่มือ
แล้วก็คู่มือ อ่า
ครับผม
อันนี้ โอเค ก็สำหรับไมค์ลอยของแบรนด์ Shure ครับพี่มง
ครับ
คือเขาจะมีด้วยกันสองช่วงคลื่นความถี่
สำหรับรุ่นนี้เนาะอ่ารุ่นตัวตัวรุ่นนี้จะมีอยู่สองช่วงคลื่นความถี่ตัวที่เราเอามานี้เป็นคลื่นไหนครับ
หลักๆอ่า อืม เป็น คิว สิบสอง ครับ
คิว สิบสอง เนาะอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีเรื่องที่ว่าทางกสทชได้กำหนดเรื่องคลื่นความถี่ที่อนุญาตในการใช้ไมค์ลอยแล้ว
ใช่
ตัวนี้วิ่งอยู่คลื่นที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสี่แปดถึงเจ็ดห้าแปด เมกะเฮิรตซ์
เจ็ดห้าแปดเมกะเฮิรตซ์อ๋อโอเค
ครับ
คือมีการแบ่งช่วงไปแล้วเนอะคือรหัสนี้จะบอกว่าวิ่งช่วงคลื่นนี้ไป
อ่า
อ่า คิว สิบสอง เนี่ยวิ่งอยู่เท่านี้ถ้ารหัสอื่นก็จะวิ่งช่วงคลื่นอื่นไปนะครับ
ครับ อืมแต่ว่าทุกคลื่นก็คือถูกต้องตามหลักตามกฎหมายของกสทช
โอเคปลอดภัยครับ
อยู่แล้วอ่า
ไม่มีปัญหาว่าเป็นไมค์เถื่อนอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
โอเค ส่วนการรับประกันนะครับสินค้าของ Shure นะครับอันนี้เรารับจากทางมหาจักรโดยตรงนะครับ
อืม
เป็นตัวแทนนำเข้าอย่างถูกกฎหมายของประเทศ Thai นะครับ ประกันตามศูนย์ สอง ปีนะครับ โดยศูนย์มหาจักรครับผม
อืมได้สองปีเลยนะ
ใช่ถูกต้องครับ
โอ้โห ก็เดี๋ยวต่อไปพาไปชมฟังก์ชันต่างๆที่เครื่อง
ครับผม
แล้วก็ที่ไมค์
ตัวใหม่อ่าเพราะว่ามันจะมีการจูนปรับขึ้นที่ไมค์ด้วยนะครับให้เห็นว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้าง
ถูกต้อง
โอเคไปชมกันครับ
ครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการจูนคลื่นความถี่ง่ายๆกันเลยดีกว่าก็คือตอนนี้ผมอยู่หน้าเครื่อง Shure BLX แปดสิบแปด แล้วเราก็จะเห็นสองปุ่มครับก็คือเป็นปุ่มที่เลือกกรุ๊ปกับ Channel ตรงนี้เราก็กดปุ่มเพื่อทำการตั้งค่ากรุ๊ปกับ Channel ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็คือกดเข้าไป แล้วก็กด เปลี่ยนกรุ๊ปได้เลย แบบนี้ครับสมมติเลือกกรุ๊ป J แล้วก็ Channel ก็เลือกได้เหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะเป็นแบบนี้นะครับก็คือพอเราเซตที่ตัวเครื่อง receiver เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาเซตที่ตัวไมค์ให้เป็นกรุ๊ปกับ Channel เดียวกันนะครับวิธีจูนคลื่นความถี่ตัวไมค์นะครับเราก็ถอดปลอกออกมาแล้วเราก็ต้องเซตจากปุ่มที่อยู่ด้านในครับก็คือจะมีเหมือนกันเลยก็คือกรุ๊ปกับ Channel เราก็กดเลือกได้เลยไปที่กรุ๊ป J นะครับ อ่าเป็นกรุ๊ป J แล้วพอเราได้ J แล้วตอนนี้เราจะเห็นว่าผมเป็น Channel ที่ห้าอยู่แล้วก็ต้องทำให้ Channel เนี่ยเปลี่ยนเป็น Channel ที่เจ็ดเหมือนกับตัวเครื่องนะครับแล้วก็ทำเหมือนกันเลยกดกดเลือกไปเป็นเจ็ดได้เลยครับเขาจะกระพริบแล้วก็อันนี้ก็คือ Setting เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็น เจ เจ็ด Channel เดียวกันแล้วเสียงก็จะออกแล้วนะครับทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับสำหรับการจูนคลื่นความถี่เนี่ยมันจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็น one touch quick scan ก็คือเขาจะสแกนความถี่แบบอัตโนมัติให้เราก็คือเขาจะเลือกความถี่ที่เหมาะสมให้กับเราเลยนะครับเราก็ทำได้ง่ายๆเพียงกดที่ปุ่มกรุ๊ปครับ พอกดแล้วเขาก็จะรันไปนะครับ จนเจอคลื่นความถี่ที่เหมาะสมเขาก็จะเลือกมาให้เราเลยคราวนี้ที่เหลือเราก็มาตั้งค่าไมค์ให้ตรงกับตัวรับก็เหมือนเดิมเลยเรามาเลือกกรุ๊ปให้เป็น F ตรงกับเขา ที่ตัวรับจะเป็น เอฟ สี่ นะครับแล้วก็ Channel ที่สี่ อ่าอย่างนี้ก็คือจูนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วลองทดสอบดูนะครับทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีใช้งานอีกแบบหนึ่งก็คือมันจะเป็นฟังก์ชัน patch ลบสิบ ดี บี ที่ตัวไมค์เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชัน patch ลบสิบ ดี บี ครับเผื่อที่เวลาอาจจะมีสัญญาณเสียงเข้าไปแรงเกินไปนะครับเราก็สามารถ patch ที่ตัวไมค์ได้เลยโดยกดปุ่ม Channel ค้างไว้ครับ อ่าพอกดปุ่ม Channel ค้างไว้จะมีจุดขึ้นมา อันนี้แหละครับก็คือเป็นจุดที่บอกว่าตอนนี้ไมค์กำลัง patch ลบสิบ ดี บี อยู่ ก็คือใช้ในกรณีที่โอเค มีเสียงเข้ามาดังเกินไปครับครับอีกฟังก์ชันหนึ่งครับก็คือฟังก์ชันล็อกคลื่นความถี่ ในกรณีที่เราเลือกสัญญาณความถี่เรียบร้อยแล้ว เราไม่อยากจะให้ความถี่เนี้ยเปลี่ยนไปหรือไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยมาเปลี่ยนความถี่ของเราได้ เราก็สามารถทำการล็อกตัวรับไว้ได้ครับ โดยทำการกดปุ่มกรุ๊ปกับ Channel พร้อมกันนะครับเดี๋ยวลองดูครับแบบนี้ครับกดค้างไว้นะครับ อ่าพอเขากระพริบแบบนี้ก็คือเครื่องได้ทำการล็อกเรียบร้อยแล้ว พอเรากดปุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไม่สามารถกดกดได้เลยนะครับ ครับผมก็ได้ชมไปแล้วสำหรับ Shure BLX สองแปดแปด
บี แอล เอ็กซ์
เอเอส
slash เอส
เอ็มห้าแปดอ่า
เอ็ม ห้าแปด นะครับ คิวสิบสอง นะ
อ่ะคิวสิบสองด้วยใช่ใช่
เราพูดย้ำมามา คิวสิบสอง เราค่อยๆเผยรายละเอียดมา โอเค
ครับผมก็คือถือว่าเป็นไมค์ตัวหนึ่งที่คุ้มค่าใช้งานได้ง่าย
คุ้มค่าอืม คุณได้คุณได้ไมค์
อืม
เอส เอ็ม ห้าแปด ที่เป็นไมค์ระดับตำนานของ Shure
ใช่
ในรูปแบบของไมค์ลอย คุณเอาไปออกงานได้เลย
ครับ
ไปร้องเพลงได้เลย
อืม
ทำอาชีพก็ได้คือแบบร้องอาชีพได้อะฮะ
ต้อง
ไมค์ เอส เอ็ม ห้าแปด
ใช่ใช่
เพราะว่าหลายๆคนก็ใช้ เอส เอ็ม ห้าแปด เป็นประจำอยู่แล้ว
เป็นมาตรฐานอยู่แล้วอ่า
ใช่ ซึ่งการที่จะได้ไมค์คู่หนึ่งในราคาที่แบบไม่ถึง สามหมื่น
อืม
ได้ไมค์ เอส เอ็ม ห้าแปด ไปคู่หนึ่งเลยนะ
อืม
ไมค์ลอยเนี่ยผมว่าคุ้มค่ารับประกันอีกสองปี
ถูกต้อง
ยังไงผมว่าคุ้มแน่นอนแหละ
อืมใช่ใครที่สนใจครับเหมือนเดิมเลยสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ครับเพื่อเข้ามาติดต่อสั่งซื้อกับทาง Audiocity นะครับหรือว่าอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่เว็บไซต์ audiocity dot co dot th ครับ
แล้วก็อย่าลืมช่องทางใหม่ของเรานะครับ เป็น TikTok นะครับผมเป็น audiocity dot th ครับผม
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับผม ครับสวัสดีครับ